สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ พุทธคือพุทธะ คำสอนขององค์พระศากยมุนีคงอยู่ มิเปลี่ยนแปลง ปัญหาเกิดจากผู้คนยึดในตัวบุคคลมากกว่าคำสอนของพุทธองค์ เมื่อถึงยุคนี้ ยุคที่ปัจจัยทางโลกส่งผลมากกว่าปัจจัยทางธรรม คือบททดสอบและคัดกรองผู้ปฏิบัติธรรมครั้งสำคัญ ในขณะที่บททดสอบทำหน้าที่ผู้ที่มีจุดมุ่งมั่น เดินตามแนวทางของท่าน ก็จะได้เจอธรรมะและแนวทางที่ถูกต้อง โดยส่งผ่านผู้ที่ถูกเลือก เพื่อนำพาคนกลุ่มนี้ไปสู่ยุคพระศรีอริยะ นับจากนี้จะเกิดเส้นขนานที่ชัดเจนสำหรับผู้ที่มีกุศลจิตและอกุศลจิต นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ กฎแห่งกรรม ชีวิตหนูมีกรรมอะไร มีลูกคนแรกก็เสียชีวิต มีลูกคนที่สองก็มีโรคประจำตัวเป็นทาลัสซีเมีย ชาติหนึ่งภพหนึ่ง เคยมีอดีตชาติเป็นผู้ชาย มีอาชีพเป็นหัวหน้าคนต้อนวัว ต้อนควายไปขาย วงเล็บ เห็นภาพแต่งตัวเหมือนคนอีสาน ภาพฉายต่อมาเป็นการพรากลูกวัวขึ้นเกวียนไปขาย ด้วยความสะเทือนกลัวและคิดถึงแม่ น้ำตาลูกวัวตัวนั้นก็ไหลนองไปตลอดทาง ในขณะเดียวกันก็เห็นภาพกรรมซ้อนกรรมคือ ตัวลูกวัวเองก็มีกรรมของเขา และเป็นกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการร่วมในขบวนการต่างสัตว์ไปฆ่าเช่นกัน เจาะลงไปอีกสำหรับกรรมที่ส่งผลต่อลูกคือ มองเห็นภาพการนำเอาน้ำอะไรให้ใครกิน แล้วเขาต้องแท้งทำให้เด็กไม่ได้เกิดด้วย ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วทราบแล้วก็ขอให้หมั่นร่วมบุญไถ่ชีวิตวัวควาย และนั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วอุทิศบุญให้แก่เขา อันนี้เหล่านี้คือที่พอกระทำได้ตามมโนสำนึกพึงมี นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ การสร้างเส้นขนานระหว่างเรากับเจ้ากรรมนายเวรจอมอาฆาต ปุจฉาถาม กรณีที่เรามีเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบพ่อแม่พี่น้อง หลานเหลนของเราในชาตินี้ แต่ด้วยชาตินี้เราสวดมนต์ปฏิบัตินั่งสมาธิอุทิศแผ่บุญส่วนกุศลให้เขา และขออโหสิกรรมเขาต่อหน้าหิ้งพระ ความในใจเราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเขาให้อภัยไปแล้ว สมมติว่าทางเจ้ากรรมนายเวรคนนี้ที่เป็นพ่อแม่ของเรา เป็นพี่น้องเราในใจเขายังจองเวรจองกรรมกับเราอยู่ ถ้าเรายังไม่เข้านิพพาน ยังต้องมาเกิดในภพภูมิใหม่ อย่างนี้คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่เขาไม่ยอมปล่อยเรา เขายังจองเวรจองกรรมอาฆาตเราอยู่ เขายังจะตามเราเจอและเกิดมาในเป็นครอบครัวเดียวกันอีกไหม และมาทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ทำร้ายเราอีกไหมคะ วิสัชนาตอบโดยอาจารย์น้องไนซ์นิรมิต ให้เริ่มต้นจากการปรับพื้นฐานจิตก่อนและ เชื่อเถอะว่าในวันนี้เราเป็นผู้โดนกระทำเราจึงรู้สึกทุกข์ แต่ในวันใดที่เขาโดนกระทำเขาก็จะรู้สึกทุกข์ยิ่งกว่าเราณขณะนี้ ให้มองเขาด้วยเมตตาธรรมและถอยห่างออกมา หมั่นสวดมนต์และนั่งวิปัสสนากรรมฐานเพื่อสะสมบุญและบารมีของเราให้มากๆขึ้นไป ในวันหนึ่งที่เกิดการยินยอมต่อกัน ภาระแห่งเหตุทั้งหมดก็จะหยุดลง แต่หากเขาไม่ยินยอม บุญและบารมีที่ได้จากการสวดมนต์และการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน จะทำให้พวกเขาถอยห่างออกจากเราเอง จิตที่ขาดความเมตตา ติดอยู่กับการจองเวร การอาฆาต ขาดการสวดมนต์ การนั่งสมาธิสุดท้าย จิตดังกล่าวจะโดน ดึงลงที่ต่ำ ส่วนจิตที่ตั้งอยู่บนความเมตตา รู้จักการให้อภัย มีการสวดมนต์และการนั่งสมาธิ จิตดวงนี้ จะขึ้นไปอยู่ในที่สูง ต่อไปจิตที่แตกต่างกัน ก็จะเดินเป็นเส้นขนานกัน จะพบเจอกันได้อย่างไร ให้คำตอบน้องไนซ์นิรมิต เด็กชายอายุ6 ขวบ บันทึกและกล่าวความ คุณแม่นก การกำหนดจิตทำสมาธิ โดยอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ เมื่อสมาชิกมีคำถามเกี่ยวกับการกำหนดจิตในการทำสมาธิ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า ให้เราภาวนาควบคู่ไปกับการกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จับไว้กับคำภาวนา ไม่ส่งจิตออกนอก แต่ไม่ได้หมายถึงจะต้องนำจิตไปผูกไว้กับการภาวนา และการกำหนดลมหายใจนะ เอาละ มาดูว่าในขณะที่เราภาวนานั้นให้นำเรื่องต่างๆเข้ามาพิจารณาเช่นความไม่เที่ยงของสังขาร อารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ มองเพื่อรู้ถึงเหตุและฝึกละวาง เมื่อเรา ฝึกไปเรื่อยๆเราจะได้คำตอบด้วยตนเอง สมาชิกถามคำถาม 1. ทำไมเมื่อใช้คำภาวนาแล้วจิตไม่นิ่ง 2. จะภาวนาพร้อมกับพิจารณาได้หรือไม่ 3. จะทำอย่างไรที่จะต่อยอดการครองจิตให้นิ่งได้นานๆ 4. ทำไมช่วงอุทิศส่วนกุศลจะรู้สึกสบายกว่าตอนที่เราภาวนา อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า 1. เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะเรามัวกังวลเมื่อการภาวนาหายไปแล้ว จิตเข้าสู่สภาวะนิ่ง 2. จริงๆแล้วเมื่อจิตนิ่งก็ให้เริ่มพิจารณา เมื่อรู้ เราก็จะฝึกละ เมื่อได้คำตอบ ก็จงกลับมาภาวนาให้จิตนิ่ง โดยทำสลับกันตามที่เราเคยบอก 3. ฝึกสลับกันระหว่างพิจารณาและภาวนาคือการต่อยอดที่ก้าวไปอีกขั้นของการทำสมาธิ 4. ในขณะที่เราแผ่เมตตาจิต ณ ขณะนั้น เป็นกุศลจิต และเราอยู่ในอิริยาบถที่ปล่อยให้เป็นอิสระ ในกายสังขาร เราจึงรู้สึกสบายกว่าช่วงตอนทำสมาธิ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ ธรรมะจากองค์เพชรภัทรนาคานคราช วงเล็บอาจารย์น้องไนซ์ นิรมิตเทวาจุติ เรื่องสมาธิอย่าให้ได้ขาด เพราะหากเว้นไปหรือวักไว้ เวลาที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แทนที่จะได้รับเต็มส่วน ก็กลายเป็นได้มาไม่เต็มที่ เหตุหรืออะไรก็ด้วยอันจิตเรานั้นไม่พร้อมโดยสภาพ ทั้งๆที่สามารถดีได้กว่านั้น ไปไกลได้มากกว่านั้น และหากเชื่อเรื่องของความช่วยเหลือของเบื้องบน ก็สมาธินี่แหละคือตัวเชื่อม ให้ท่านทั้งหลายในฝ่ายสูงสนับสนุนเราได้อย่างเต็มที่ ขอแค่ทำตัวเราให้เป็นภาชนะที่สะอาดพร้อม ให้สัญญาณให้คลื่นสามารถเชื่อมถึงกันได้ ผ่านการเสียเวลาที่จะมีแต่สิ่งได้รับกลับคืน ฝ่ายบารมีภายในก็จักได้สั่งสมเพิ่มพูน ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองก่อน นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์ นิรมิตเทวาจุติ ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน โดยอาจารย์น้องไนซ์และพ่อนก ในชีวิตประจำวัน นอกจากการทำงานแล้ว เราสามารถปฏิบัติธรรม โดยเดินทางสายกลาง ไม่หย่อนยานจนไม่ก้าวหน้า และไม่ตึงจนเกิดความเครียด น้องสอนให้คุณพ่อทำสมาธิจากความเพลิดเพลิน สบายไม่หวังผลว่าจะได้อะไร ไม่หวังว่าอยากจะเห็นอะไร ทุกอย่างเรียบง่าย เริ่มจากการสวดมนต์ ระลึกถึงพระพุทธองค์ พุทธานุสติ เมื่อสวดมนต์แล้วจิตเริ่มนิ่ง อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันกับเรา แล้วเริ่มนั่งสมาธิ ทำจิตอย่างเพลิดเพลิน กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ วงเล็บ สบายสบาย ไม่ตึงเครียด เหมือนเรากำลังเห็นใบไม้ ไหว เมื่อต้องลม ไม่ใช่การขย่มให้ใบไม้ไหว เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว ให้น้อมจิตเข้าไปพิจารณา หลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเรื่องราวต่างๆ จึงจะเกิดปัญญา จะเห็นได้ว่าสิ่งที่น้องไนซ์แนะนำไม่มีการส่งจิตออกนอก การน้อมจิตเข้าไปพิจารณาเหมือนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ไม่ใช่วิชาประวัติศาสตร์ ฝึกเช่นนี้เป็นประจำทุกวันทุกวัน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน ไม่นานนักจิตก็จะมีการพัฒนาขึ้น วงเล็บ ธรรมะคือธรรมชาติง่ายๆ ทุกคนก็ทำได้ ส่วนการบรรเทาวิบากกรรมนั้น กรรมแก้ไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้กรรมตามไม่ทันได้ โดยการทำความดี สั่งสมบุญบารมีให้มาก จนกรรมนั้นตามไม่ทัน นิรมิตเทวาจุติ